ผมเชื่อนะครับว่า น้องๆผู้หญิงหลายๆคนนะครับสนใจอยากจะเข้ารับราชการทหารแต่ยังไม่รู้ช่องทางหรือยังไม่รู้ว่าจะต้องไปสอบที่ไหนวันนี้ผมมาแนะนำนะครับสามช่องทางนะครับที่จะเข้าเป็นทหารหญิงในกองทัพทุกเหล่าทัพเลยนะครับไปฟังคลิปนี้กัน พบกับช่อง Sor Ruk นะครับโดยผม Sor Ruk นะครับที่แนะนำแนวทางเทคนิควิธีการนะเกี่ยวกับการสอบทหารนะครับหรือเป็นข้าราชการทหารนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปฟังและรับชมข้อมูลดีๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแรกๆนะครับที่น้องๆผู้หญิงควรที่จะรู้เป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับว่านะครับ เราจะต้องรู้อะไรก่อนนะครับหนึ่งนะครับนั่นคือน้องจะต้องรู้วุฒิการศึกษาของตัวเองนะครับอายุนะส่วนสูงน้ำหนักนะครับต่างๆนะครับและก็พวกเอกสารสำคัญต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวเราพ่อแม่นะครับและสิ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับสามแห่งนี้นะครับ เกี่ยวกับการเป็นข้าราชการทหารหญิงนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่เป็นทหารหญิงธรรมดานะครับเป็นพยาบาลทหารด้วยนะครับนะสามแห่งนะที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือนะวิทยาลัยพยาบาลทหารทุกเหล่าทัพนั่นเองนะครับแรกๆน้องจะต้องรู้ว่าน้องจบ อะไรมานะครับน้องจบวุฒินะการศึกษาม.ปลายนะครับก็คือม.หก นั่นเองนะครับนะ จะต้องนะครับเรียนสายวิทย์คณิตเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถสอบเข้าเรียนโรงเรียนสามโรงเรียนนี้ได้นะครับนะหนึ่งนะครับวิทยาลัยพยาบาลทหารบก นะนะครับเคยได้ยินอยู่ไหมเออนะครับ จบมานะครับสามารถติดยศและรับราชการได้เลยนะครับใช้เวลาเรียนทั้งหมดสี่ปีนะครับคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับสำหรับ วิทยาลัยพยาบาลทหารบกนะครับนะที่ตั้งของเขานะครับที่ตั้งของวิทยาลัยพยาบาลทหารบกนะจะตั้งอยู่แถวถนนราชวิถีนะครับกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับนะคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับที่น้องๆจะต้องรู้นั่นก็คือนะน้องจะต้องมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีไม่เกินยี่สิบห้าปีนะครับจบ วุฒิการศึกษามัธยมตอนปลายหรือม หกนะครับสายวิทย์คณิตเท่านั้นนะครับส่วนสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับและน้ำหนักนะครับไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับและไม่เกินหกสิบห้ากิโลกรัมนะครับพ่อแม่นะครับต้องเป็นสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ เกณฑ์การพิจารณานะครับน้องจะต้องมีผลการสอบการศึกษาแห่งชาติหรือ โอ เน็ต นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิต นะครับภาษาอังกฤษนะครับไม่ต่ำกว่า สามสิบ คะแนนขึ้นไปนะครับสองนะครับผลการเรียนเฉลี่ยตลอดระยะเวลาที่น้องเรียนมาจนจบม หก นะครับตลอดทั้งเทอมตลอดทั้งหลักสูตรนั่นแหละครับตลอดทั้งหลักสูตรนะไม่ต่ำกว่า หก เทอมนะครับสำหรับวิทยาลัยพยาบาลทหารบกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทดสอบสุขภาพจิตนะครับแล้วก็จะมีการสอบสัมภาษณ์นะครับแล้วก็จะมีการสอบสมรรถภาพร่างกายโดยการวิ่งประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับของกองทัพบกนะครับข้อมูลจะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นพื้นฐานนะครับเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับวิทยาลัยพยาบาลทหารเรือนั่นเองนะครับ ที่ตั้งของเขาจะอยู่แถวแถวถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเขตธนบุรีนะครับเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับ คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับคุณสมบัติเบื้องต้นของการที่จะเข้าสอบเป็นนักเรียนพยาบาลทหารเรือนะครับน้องจะต้องมีอายุ ไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีและไม่เกิน ยี่สิบ ปี นะครับ ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่สิบสอง กิโลกรัมและไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัม เช่นกันนะครับคุณสมบัตินะครับก็จะ พ่อแม่ต้องเป็นสัญชาติไทยเช่นกันนะครับเกณฑ์การพิจารณานะครับเหมือนเช่นกับของกองทัพบกนะครับนะของกองทัพเรือคล้ายๆกันนะครับส่วน ที่แตกต่างกันก็คืออายุนะครับการอายุการรับสมัครนะครับจะต้อง สิบเจ็ด ปีนะครับของกองทัพบกจะ สิบแปด ปีไม่เกิน ยี่สิบห้า ใช่ไหมนะส่วนกองทัพเรือนะครับ สิบเจ็ด ไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับต่อไปนะครับจะเป็นวิทยาลัย พยาบาลทหารอากาศนั่นเองนะครับที่ตั้งจะอยู่แถวแถวถนนพหลโยธินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับน้องๆผู้หญิงอายุต้องไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีและไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์นะครับ น้ำหนักนะครับไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลกรัมนะและไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัมเช่นกันส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปนะครับส่วนเกณฑ์การพิจารณาจะคล้ายๆกับของกองทัพบกและกองทัพเรือที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับส่วนในเรื่องของเกรดเฉลี่ยนะคะแนนเฉลี่ยที่เราสะสมมานะจะใช้เป็นแค่ห้าเทอมนะครับของกองทัพอากาศนะครับที่ผมกล่าวมาข้างต้นทั้งสามแห่งนะครับจะใช้เวลาเรียนประมาณสี่ปีนั่นเองนะครับนะจบมาแล้วรับราชการนะครับส่วนในเรื่องของค่าเล่าเรียนนะครับจะมาจากสามส่วนด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะอธิบาย ในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมอธิบายเป็นเบื้องต้นนะครับพื้นฐานให้กับพวกเราที่พอพอให้พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องๆผู้หญิงที่สนใจนะครับส่วนในการรับสมัครนะครับจะอยู่ในช่วงต้นปีของทุกๆปีนะครับนะจะเปิดรับสมัครสอบทุกๆปีอย่างกองทัพบกนะจะเปิดรับสมัครช่วงประมาณมกราไม่เกินมีนานะครับส่วนของกองทัพเรือนะครับเปิดอยู่ช่วงประมาณเดือนกุมภาไม่เกินเมษายนนะครับส่วนกองทัพอากาศนะครับก็จะอยู่กุมภาไม่เกินเมษาเช่นกันนะครับนะส่วนนะระเบียบการ ในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ทางวิทยาลัยนะครับได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลเอกสารอะไรต่างๆ เบื้องต้นนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมไปสมัครสอบนะครับ ไว้ที่นะเว็บไซต์และ และหน้าเพจของส่วนต่างๆ ที่เราจะต้องไปรับสมัครนะครับ อย่างเพจวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนะวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือนะวิทยาลัยพยาบาล กองทัพอากาศนั่นเองนะครับ ก็จะมีชี้แจงเป็นรายละเอียดว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะทำเป็นเบื้องต้นเป็นแนวทางให้กับพวกเราที่สนใจแนวแนวทางว่าจะไปสอบที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นพื้นฐานให้กับพวกเรานะครับที่สนใจนะครับ หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปสอบอย่างไรนะครับ ผมก็เลยเอาคลิปมาเป็นแนวทางให้กับพวกเราที่จะสนใจนะครับสำหรับน้องๆผู้หญิงนะครับ คลิปนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะน้องๆที่สนใจก็ไปหาสมัครสอบไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง Sor Ruk นะครับนะผมทำได้คุณก็ทำได้ผม Sor Ruk ครับ